สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหุ่น Transformer ภาค Kingdom จากซีรีส์ War for Cybertron กันต่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว blackarachnia เนาะเป็น คุณป้าแมงมุม <laughs> สาวจากภาค Beast Wars อีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เป็น จัดได้ว่าเป็นตัวที่ผมรอคอยแบบมานานเป็น10 ปีแล้ว เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยตัวของเล่นผมจำไม่ได้นะว่าไอตอนที่มันเป็นซีรีส์ Beast Wars ตัวคลาสสิกอ่ะคือจำไม่ได้ว่าเมืองไทยมันเข้ามาขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆ คือพอเห็นรูปร่างหน้าตาอะไรมาแล้วก็แบบมันก็ไม่ค่อยน่าเก็บอะเพราะว่ามันไม่สวยแล้วมันไม่เหมือนตัว CG ใน ตัวใน CG นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นการเอาตัว ของเล่นตัวทารันทูลัสมา เขาเรียกอะไรนะ remold มั้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเอามาทำใหม่แล้วก็หน้าเนอร์อะไรดูแบบไม่ค่อยโอเคเลย มันไม่สวยเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ แต่ทีเนี้ยพอเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เมื่อประมาณสักปีที่แล้วหรือปีอะไรเนี่ยค่าย Transform Element นะครับก็ตัวที่ผมเคยรีวิวตัว Rat Trap อะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแถวๆนี้นะ ตัวนั้นอะค่ายนั้นอะเขาทำ Blackarachnia ออกมาก่อนเป็นตัวแรก ตอนแรกผมเห็นผมก็สนใจนะว่ามันดูสวยดี แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีชิ้นส่วนเหล็กอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ขนาดตัวมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่ง มันเข้าสเกลกับตัวที่ผมเก็บ Beast Wars อยู่แล้วอะไรเงี้ย คือผมจะเก็บ Beast Wars ไซส์เล็กใช่ไหมครับ ที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังอะไรเงี้ย ทีนี้ ก็เลยสนใจตัวนั้น ทีนี้แต่ว่า ดันมาเห็น <laughs> ของเล่นชุดนี้คือแบบชุด Kingdom เนี่ยที่มันออกมาใหม่ก็คือออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่ง ผมมองว่ามันสวยแล้วก็มันก็ไร้ที่ติเลยนะ <laughs> ในความรู้สึกผมคืออย่างไอตัว Transform Element นะมันจะมีจุดบางจุดที่มันไม่ค่อยโอเค คือมันต้องถอด คือพอแปลงร่างมาแล้วมันเหมือนยังไม่ complete อะ อย่างต้นขาอาจจะใหญ่ไป ถ้าเราสมมติเราอยากจะแปลงร่างให้มันดูเป็นเพรียวเราก็ต้องถอดต้นขาออกใช่ไหมครับ ที่มันของเจ้าตัว Blackarachnia เนี่ย ก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้าง โอเคเลย ดีไม่ดีเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับตัว สวยแบบ หย่อน Masterpiece ไปนิดเดียวเองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมารอตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดไลน์ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิด line Beast Wars ของ ที่ทำใหม่เลยดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูdetail ของเจ้าของเล่นชุดนี้กันนะครับ ตัวนี้กล่องก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัว Optimus Primal นะครับ แต่ว่า Blackarachnia เนี่ยจะมาในขนาดไซส์ Deluxe Class นะครับ กล่องทรงเดียวกัน แต่ว่าเหมือนจะ เล็กลงหน่อยไหม เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยก็เล็กลงกว่าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ท่อนที่เห็นความแตกต่างคือข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีหูหิ้ว เหมือนเอาไว้สำหรับ แขวนเวลาขายบนเชลฟ์ในห้างอะไรอย่างนี้มั้งครับ แล้วก็ตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Predacon คราวที่แล้วตอนเป็น Optimus Primal ตัวนี้มันจะเป็น Maximal นะแต่วันนี้มันจะเป็น Predacon ก็คือคงให้ Blackarachnia ของภาค นี้ อยู่ในภาค Predacon นะครับ ตัวดีไซน์โลโก้จะไม่เหมือนเวอร์ชัน original ซะทีเดียวนะเนี่ยจะดูมี ความแตกต่างเยอะขึ้น ซึ่งผมว่ามันสวยขึ้นนะแล้วมันดูดิบขึ้นเหมือนกับไอ้คราว Maximon คราวที่แล้วเลยนะครับ อันนี้ข้างบนก็ยังเหมือนเดิม มีชื่อของซีรีส์นี้นะครับ Transformer War for Cybertron Trilogy นะครับ ตัวหน้ากล่องก็จะยังเป็นลักษณะของการโชว์ภาพ artwork ตรงนี้ แล้วก็จะมีโชว์เป็นกล่องใส โชว์ตัวสินค้านิดนึง ซึ่ง ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ความรู้สึกผมว่ามันเหมือนมันเป็นการจัดวางภาพที่มันดูแบบ มันน่าจะสวยได้มากกว่านี้ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ คือแบบก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวหุ่นเดี๋ยวเราค่อยแกะมาดูแล้วกันนะครับ ข้างล่างนี้จะเขียน อายุ 8 บวกก็คือเด็กอายุสูงเหมาะสำหรับเด็กอายุ 8 ปีขึ้นไปนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเขียน ตรงนี้จะเป็น Deluxe Class ใช้นี่เป็นสีเขียวอีกแล้ว ก็เหมือนประมาณเป็น อิงความเป็น Beast Wars หน่อยไหม ตัวนี้ก็จะเป็นภาพCG เป็นภาพ artwork ของตัว Blackarachnia ในร่าง หุ่นยนต์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร่างของแมงมุมด้วยนะครับ รูปร่างเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้มันดูใกล้เคียงกับของ original เนาะหมายถึงว่าใน CG ตอนหนังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของสินค้า หุ่นยนต์ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม รูปร่างอะไรมันค่อนข้างโอเคอยู่ถึงแม้ว่า ตรงก้นแมงมุมมันจะไปเปลี่ยนเป็น backpack ข้างหลังอะไรเงี้ยก็ยังดูโอเคอยู่ แล้วก็ สีสันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นี่ร่างแมงมุมก็สวยงามเลย เป็นแมงมุมอะไรนะแม่ไม้ดำปะ blackarachnia เนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นมอกนำเข้าโดยบริษัท hasbro อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่า ต <laughs> กลงเขาเข้าห้างยังแต่ถ้าเกิดเข้าห้างก็ได้เวลาแบบตามล่าอะไรกัน นะครับ ด้านข้างตรงนี้เหมือนเดิมเนาะเป็นรูป character ของ ภาค Kingdom ที่เตรียมตัวออกมา สูบเงินพี่ๆน้องๆกันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็น detail ทั้งหมดแล้วของเจ้ากล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องกันนะครับ แล้วก็มาดูตัวของเล่นข้างในนะว่า detail เป็นยังไง แล้วก็มีลูกเล่นอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะตอนนี้นะครับผมก็จัดการแกะจะ แม่แมงมุมสาว blackarachnia ออกมาจากกล่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในกล่องก็จะให้มามีของให้มาประมาณเดียวกับ Optimus Primal คราวที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจะมี นอกจากกล่องใช่ไหมก็จะมีตัวที่มันเป็น backdrop นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีตัวหุ่น แล้วก็มีอาวุธให้มา 1 ชิ้นนะครับเป็นปืน แล้วก็จะมีการ์ดให้มาอีกเหมือนกันในการ์ดเลเซอร์นะครับให้มาเหมือน Optimus Primal เลย แต่ว่าคราวนี้ของ blackarachnia จะเป็น ยาน ARK นะครับเป็น Autobot ARK เป็นเลเซอร์วิบวับวิบวับสวยงามหน่อย ด้านหลังก็เป็นไอสัญลักษณ์อันเนี้ยเหมือนกัน มีข้างหน้าเปลี่ยนไป ตัว blackarachnia ที่เขาไม่ให้เป็น character คนมาเนาะให้มาเป็นยานแทนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สำหรับพี่น้องที่อยากจะเก็บสะสมไอ้พวกการ์ดพวกนี้ผมว่าก็เหนื่อยหน่อย <laughs> เพราะว่าเขา มันในกล่อง เราซื้อตัวอะไรมามันไม่ได้การ์ดตัวนั้นมา เราต้อง ซื้อเหมือนต้องซื้อให้มันครบ <laughs> ให้มันหมดอะไรเงี้ยถึงจะได้ character ที่เราอยากได้นะครับ นอกจากการ์ดแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับของ เจ้าตัว blackarachnia เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษ เหมือนกันเลยกับตอน Optimus Primal นะครับก็จะเป็นกระดาษธรรมดาปริ้นเป็นสีดำแล้วก็มีตัวหนังสือเป็นสีเขียวอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ เพชรคอนนะครับ เป็นแผ่นพับธรรมดาเหมือนกัน ก็จะมีรูป ของตัววิธีการแปลงร่างของเจ้าตัว blackarachnia นะครับ ประมาณอย่างนี้ มีบอกเรื่องจุดขยงจุดขยับ แล้วก็แปลงลงแปลงร่างยังไง ตัว blackarachnia เนี่ยจะไม่เหมือนจะต่างจาก Optimus หน่อยหนึ่งคือ Optimus เนี่ยมันจะแปลงตอนแปลงร่างเป็นกอริลลาเนี่ยมันจะ แปลงร่างได้ประมาณ2โหมดอะเป็นกอริลลาแบบ เดินสี่ขากับเป็นกอริลลาแบบเดิน2ขาได้ใช่ไหมครับแต่ blackarachnia นี่เขาไม่ได้เขียนเยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นแมงมุมก็เป็นแมงมุมเลย แล้วก็เนี่ยมีไอ้ใบนี้เหมือนให้มาอีก เหมือนเดิมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวรายละเอียดของเจ้าของเล่นตัวชิ้นนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูอาวุธกันก่อน อาวุธเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เขาเรียกหน้าไม้หรือเปล่าอันเนี้ยมันจะเป็น feel เหมือน bowgun อะไรสักอย่างใช่ไหม แล้วก็ ไม่มีลูกเล่นในการยิงไอ้ตัวนี้ออกมานะเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยแข็งๆแต่ว่า ก็คือทำสี ทองแดงไอ้สีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล metallic อะไรตรงเนี้ยมาหน่อยนึงสีหลักเขาน่าจะเป็นสีเหลืองตัวนี้มากกว่า เท่าที่ดูจาก อันนี้นะครับเนี่ยใช่จริงๆด้วย ก็ทำสีตรงนี้มาเพิ่มให้ ก็จะเป็นอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้อาวุธ ในตัวหนังสมัยก่อนนะว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่คือจำได้เหมือนให้มันจะยิงปืนออกมาจากตรงช่วงขาในแมงมุมอะไรเงี้ยแต่ว่าอาวุธตัวนี้มันก็คงเป็นอันนี้แหละมั้ง <laughs> เนาะไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ ทีนี้มาดูตัว figure ตัว figure ของ blackarachnia เนี่ยคือมัน เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ผิดหวังที่รอคอยเลยนะครับ ก็คือ จะบอกว่าอะไรที่ติได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินไปอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าถามผมว่าผมพอใจมากๆเลยที่ ในราคาประมาณนี้แล้วได้ ความสวยงามของ figure มาประมาณนี้อะไรเงี้ยคือมันทำมาค่อนข้างคล้ายกับ CG ที่ผมเคยดูสมัยก่อนมากๆนะครับ แล้วก็ รายละเอียดเก็บมาค่อนข้างครบเนี่ย ตรงหน้าผากที่มันมีจุดเล็กๆอะไรเงี้ยแดงๆเนี่ยเขาก็ทำสีมาให้ หน้าอกเป็นตราเพดาคอนก็มีมาให้ แต่รู้สึกว่าตราเพดาคอนตัวนี้จะคล้ายๆของเดิมแฮะ มันไม่เหมือนตรงที่บนกล่องที่มันจะ ลักษณะแตกต่างกันหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยแบบ ความอึม <laughs> ของ character ผู้หญิงอะไรเงี้ยก็มาเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบดู โอเคเลยอะไรเงี้ย ซึ่งไอตัวของเล่นคลาสสิกชุดเก่าอะเมื่อหลายปีก่อนอะไรเงี้ยมันไม่มีตรงนี้มาให้นะ เนี่ยแล้วก็ท่อน ขาท่อนอะไรเนี้ยก็ดูโอเค แต่ว่ามีจุดที่รู้สึกแตกต่างจากของ Optimus Primal คราวนี้ตอน Primal เนี่ยผมบอกว่าพลาสติกมันค่อนข้างแข็งแรงนะใช่ไหมมันจะดูแน่นๆหนาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว blackarachnia เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นไซส์ deluxe class ด้วยหรือเปล่านะครับ มันก็เลยทำให้แบบ มันดูบางบอบบางกว่า Optimus ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยจับดูมันจะ ดู ถ้าเล่นไม่ดีมีสิทธิ์หักอะ <laughs> นะมันจะดูแบบอ่อนแอกว่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็อยู่ค่อนข้างจะโอเค ในระดับหนึ่ง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันต่อนะ จุดขยับตัวนี้ก็เท่าที่ดูก็คือมันค่อนข้างจะเป็น full action เลย ก็คือแบบขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง หัวเนี่ยก้มเงยได้สบาย แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ อันนี้มันยังแน่น ๆ อยู่เพราะว่าเพิ่งแกะออกมาจากกล่องนะครับ ต้องจริงๆให้ดีถ้ากันเหนียวหน่อยก็น่าจะหยอดวัสลีนนิดนึงนะเนี่ยอันนี้หมุน หมุนมาทางข้างซ้ายของตัวหุ่นเนี่ย จะค่อนข้างลำบากนิดนึงแล้วแกนเนี่ยเป็นแกน ค่อนข้างบาง ถ้าฝืนอาจจะหักได้อะไรเงี้ยต้องค่อยๆระวังหน่อย นะครับโอเค ทีนี้มาดูหัวไหล่ต่อ ตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยกางออกนี้ได้เลย ยกได้สูงค่อนข้างสูงหน่อยเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ หมุนได้น่าจะรอบนะเนี่ยหมุนได้รอบจริงด้วย นะครับ แล้วก็ เหมือนตรงนี้จะขยับได้นิดหน่อยคล้ายๆ Butterfly ตอน Optimus Primal ผมดูให้ดูตรงนี้เหมือนกันก็ขยับได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ท่อนแขนท่อนบนก็สามารถหมุนได้ เนี่ยไอ้ท่อนตรงขาแมงมุมเนี่ย น่าจะเอาไว้ตอน transform ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ แล้วก็ท่อนนี้หมุนได้ท่อนนี้ก็หมุนได้นะนี่ คือให้มาเป็น2จุดเลย นะครับ ข้อศอกก็พับงอได้ อย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้ข้อมือมันไม่มีนะมันเป็น คล้ายๆกับเขี้ยวแมงมุมเลยอะ่ะก็เลยไม่มีจุดหมุนตรงนี้ให้มา นะครับ ก็จะประมาณแค่นี้ ทีนี้มาดูตรงช่วงลำตัว ช่วงลำตัวของ blackarachnia หมุนไม่ได้เลยนะ ตัวนี้เสียดายนิดนึง เพราะว่าเนี่ยเท่าที่ดูก็คือมันจะเป็นเหมือน จุด บานพับสำหรับเอาไว้ transform นะครับ ก็เลยทำให้ตัว blackarachnia หมุนเอวไม่ได้ ก็ เสียดายหน่อย ไม่รู้จะมีผลกับตอนมันต้องมีอยู่แล้วแหละนะ ตอนโพสท่ามันก็อาจจะทำให้ตัวเอียงมาไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้อง ได้แค่ขยับนิดหน่อย ก็คือจุดขยับจะ จำกัดกว่า Optimus Primal นะ ทีนี้มาดูตรงต้นขา ต้นขาก็สามารถกางได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ก็หุบเข้ามาเตะมาหน้าได้ ไม่เยอะมากได้ประมาณแค่นี้เอง เพราะว่ามันติดไอ้ช่วงสะโพกช่วงเป้าตรงนี้นะ แต่ไปข้างหลังได้เยอะนะครับ เพราะข้างหลังมันไม่ได้ติดอะไร แล้วก็ช่วงตรงนี้จะมีรอยตัด หมุนได้รอบ 360 องศาเลยนะครับ หัวเข่าก็ เป็น จังหวะเดียวนะ มันไม่ใช่2จังหวะเหมือน Optimus แต่ว่า เนี่ย <laughs> จังหวะเดียวที่พับได้ขนาดนี้ <laughs> เลยไม่มีปัญหากับเรื่องความเป็นจังหวะเดียวของมัน เพราะว่ามันค่อนข้าง วงขยับ เยอะเลย หัวเข่าก็มีจุดบานพับให้มาด้วย ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร เพราะปกติเวลาเราแปลงร่างมันก็ น่าจะอยู่อย่างนี้ฟิกๆเลยมั้ง แต่ว่าอาจจะตอนแปลงร่างเป็นแมงมุมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ข้อเท้า ยกได้ประมาณนี้ ข้างหลังไม่ได้ ข้างหลังติด ก็จะได้แค่นี้ เอียงเข้าเอียงออกได้เหมือนตัว Optimus เลยนะครับ แล้วก็ แต่หมุนไม่ได้ แข็งเลยฟิก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลืมข้ามไปเมื่อกี้ก็คือไอ้ตรงช่วงขาแมงมุมเนี่ยสามารถ เป็นบอลจอยนะครับ สามารถพลิกมาอย่างนี้ได้ เอาไว้เล่นตอนเป็นเหมือนโหมดยิงอะไรนะยิงอาวุธเหรอยิงพลังออกมา ยิงกระสุน <laughs> ออกมาได้นี่ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เอาไอ้ปืนไอ้หน้าไม้เนี่ยมาใส่ได้ นี่ประมาณนี้ ก็จัดว่า ร่างหุ่นยนต์เนี่ยถึงเอวมีจุดเสียอยู่แค่เอวหมุนไม่ได้นิดนึงแต่ว่า จุดขยับก็ค่อนข้างยังถือว่าไม่ได้น้อยมากนะครับ ก็ค่อนข้างจะ เยอะในระดับหนึ่งแล้วก็เดาว่าเดี๋ยวตอนเล่นถ้าทางจะก็คือเป็น action figure ที่เล่นสนุกพอสมควรแหละเดี๋ยว ไหนๆไหนๆแล้วลองเทียบให้ดูไซส์กับขนาดของตัว Optimus นิดนึงแล้วกันนะว่ามัน จะ ไซส์ประมาณ ยังไง นี่ สเกลอยู่ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะแบบดูโอเคอยู่ไม่ตัวไม่ได้เล็กกว่า Optimus เยอะนะครับก็น่าจะตามสเกลในเรื่องแหละดูแล้วค่อนข้างโอเค ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปจัดการแปลงร่าง เจแมงมุมนะครับ ให้เป็นโหมด แมงมุมเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกับลูกเล่นในร่างของร่างบีสกันต่อเลยนะครับโอเคครับไปชมกันต่อได้เลยจ้า ตอนนี้นะครับผมก็จัดการtransform blackarachnia มาสู่โหมด ร่าง Beast Mode เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างก็ สวยงามนะ มันดู เหมือนแมงมุม <laughs> คือผมเดาว่าคนที่กลัวแมงมุมนี่คือคงขยะแขยงเลยแหละ มันดูแบบมี texture ที่มันดู เขาเรียกอะไร มีรอยขรุขระ มีรอยอะไรของขนอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยตรง ข้างหลังนี่ก็จะมีเหมือนหนวดหนวดอะไรออกมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็แบบดู ค่อนข้างน่ายี้หน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยมันก็สวยดี แล้วก็ผมว่ามันก็คล้ายกับในภาพต้นฉบับนะ ดูแบบโอเค คือตัวเนี้ยแปลงร่างออกมาเนี่ยดีกว่าของค่ายTransform Element แน่นอนเลยนะครับ ก็ดูมันลงตัวกว่า แต่ทีนี้วิธีการแปลงร่างอะไรเนี่ยมันอาจจะมีแบบ ยาก จะบอกว่ายากไหม คือมันสนุกนะ แต่ว่ามันจะมีจุดที่มันดูวุ่นวายนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ คือเวลาพับเวลาอะไรเงี้ย แปลงครั้งแรกอาจจะมีปัญหาหน่อยอะไรเงี้ย คือมันอาจจะไม่ลงล็อกบ้างอะไรบ้าง แต่พอเราแปลงไปครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย มันก็จะออกมาค่อนข้างดูโอเคหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวงาน ใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ detail ชัดๆจะประมาณนี้เนาะ ก็ จะเป็นแมงมุมเลย เป็นแมงมุมดำ แล้วก็ จะมีส่วนที่มันเป็นสีเหลืองๆหน่อยนึง ตัวนี้ผมชอบนิดนึงนะ ตอนแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คืออาวุธอะไรเนี่ยเก็บอยู่ข้างล่าง คือไม่ต้องแยกอาวุธเก็บได้เลยนะครับ ก็คือจะอยู่ในตัวของมันเองได้หมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ มีการซ่อนจุดพับอะไรที่ค่อนข้าง ดีนะ ผมว่ามันดูค่อนข้างแบบลงตัวอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็จะมี texture ของลูกตาแมงมุม ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ข้างหลังก็จะมีแถบสีแดงเป็นอย่างนี้เนี่ย ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันดูน่าขยะแขยงหน่อย ถ้าเกิดคนที่กลัวอะไรเงี้ย มันจะดูมี texture มีอะไรเงี้ย คือมันทำสวยนะ แต่ว่ามันก็จะดูแบบน่ายี้น่ายี้นิดนึง อันนี้ตรงช่วง เป้าใช่ไหม ตรง ของร่างหุ่นยนต์ก็จะมาอยู่ด้านหลังแทน ถ้าเป็นของ Transform Element มันจะมาอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันจะดูผิดไปนิดนึง ตรงนั้นเขาต้องถอดใช้ชิ้นส่วนถอดเปลี่ยนเอาให้เป็นสีดำอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าของตัวเนี้ย ของตัว hasbro ทำเนี่ย มันจะค่อนข้างโอเคหน่อย ก็คือแยกกันเลย อยู่คนละฟากนั้น แต่ว่า ตัวนี้ตอนแปลงร่างเนี่ยมันจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คือชิ้นส่วนเนี่ย ด้วยที่ผมบอกตอนต้นคลิปอะคือมันจะค่อนข้าง บอบบางกว่าตัว Optimus เยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาแปลงอะมันจะ หนักมือมากไม่ได้ นี่ตัวนี้ผมแปลงร่างมีหักนิดนึงตรงช่วงที่มันเป็นหน้าอกของ blackarachnia ข้างในเนี่ยจริงๆมันจะมีเดือยล็อกอยู่ตรงช่วงหน้าอก แล้วเวลาเราดึงใช่ไหมมันก็ต้องดึงแบบ ออกมาแล้วมันจะแข็งมากตอนแรกอะ แต่พอเราฝืนดึงปุ๊บกึก <laughs> ออกมาแกนข้างในอะมันหักไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะทำให้ตัวล็อกตรงนั้นนะหายไป แต่ว่าถามว่าเวลาแปลงร่างอะไรกลับมา มันก็ ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบว่าหลวมหลุดไปเลยนะครับ ก็ยังถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ แต่ว่าก็คือแค่มันหักไปนั่นแหละ นะครับ ก็จะประมาณนี้โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ทั้งหมดแล้วนะครับ ของเจ้าตัว blackarachnia ตัวนี้นะครับ ก็ ยังค่อนข้างโอเคอยู่นะในความรู้สึกผมอะก็คือตัวของเล่นภาค Kingdom เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ลูกเล่นก็ดี แล้วก็รูปร่างสวยงามนะครับ แล้วก็มันดูคุ้มค่ากับราคา รู้สึกตัวนี้ราคาจะต่ำกว่า ภาคซีดไหมผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าวอยตัวอย่าง Voyager เงี้ย ราคาในห้างเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้ามาขายเท่าไหร่กัน แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้คือราคาเหมือนจะต่ำกว่าอย่างตัวเนี่ยไซส์ deluxe class เนี่ยก็จะ ไม่ถึงพันนะ จะอยู่ประมาณ 900 800 900 อะไรประมาณนี้ก็เลยค่อนข้างจะโอเคหน่อย นี่ยิ่งผม pre-order มาตัวนี้จะได้ราคามาต่ำกว่านะครับ อยู่ประมาณ 700 กว่าบาทเอง นะครับ ก็ประมาณนี้พี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจอะไรเงี้ยลังเลจะเก็บชุดนี้อะไรเงี้ยผมก็แนะนำนะว่ามันค่อนข้างโอเคอยู่ น่าจะเก็บกันได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ภาค Kingdom ผมก็จะยังคงมีมาให้ชมอีกเรื่อยๆเนาะแต่ว่า ช่วงนี้อาจจะยัง ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะหาตัวต่อไปมาได้หรือเปล่าอย่างชีตออะไรเงี้ยก็ ผมไม่ได้สั่งเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปตามล่าหา เองใหม่ ซึ่งราคา <laughs> อาจจะสูงกว่า pre นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าลองดูว่ามันจะได้ป่ะตอนนี้ wave หนึ่งเนี่ยจะมี ตอนนี้รู้สึกที่ยังขาดอยู่ก็จะมีชีตอแล้วก็จะมีตัว Rat Trap นะครับที่ Rat Trap นี่จะเป็นอีกคลาสหนึ่งนะจะเป็นคลาส Core Class ที่จะเป็นตัวเล็ก ซึ่งตัวนั้นผมยังลังเลอยู่เพราะว่าผมมีตัวของ TE อยู่แล้วไอ้ Transform Element ที่มันเป็นแล้วขนาดเนี่ยผมดูรู้สึกมันจะพอๆกันเลย ก็เลยอาจจะแบบเดี๋ยวลังเลอยู่ว่าจะเก็บด้วยไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะราคามันก็ของ Kingdom มันไม่ได้แพงมากนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ก็อาจจะเก็บให้มันเข้าเซตกันไปเลย ดีกว่าหรือไงอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามรับชมแล้วกันเนาะว่าจะได้จัดมาหรือเปล่านะครับ โอเคครับขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้กดนะครับเพิ่งเข้ามาชมใหม่อะไรเงี้ยนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นคลิปรีวิวตัว Transformer อะไรหรือว่าเป็นคลิปทำสีอะไรมาให้พี่น้องได้ชมกันยังไงฝากมาติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า